เชอรี่ เข็มอัปสรในรายการ หากย้อนกลับไปหลายคนอาจจะเคยรับชมผลงานของเชอรี่ เข็มอัปสรแม้ว่าในตอนนี้เธอจะไม่ค่อยได้รับงานละครทีเหมือนเมื่อก่อน แต่ก็ไม่ได้หายหน้าหายตาไปไหนแต่อย่างใดค่ะ เพราะหากใครติดตามเธอใน อินสตาแกรม ก็จะเห็นว่ามักออกมาเคลื่อนไหวอัปเดตชีวิตอยู่บ่อยครั้ง ล่าสุดเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเชอรี่ เข็มอัปสรได้ไปปรากฏตัวในรายการร้องข้ามกำแพง ซึ่งเจี๊ยบพิจิตราได้โพสต์ภาพคู่พร้อมกับแคปชั่นเอาไว้อีกว่า ได้ดูร้องข้ามกำแพงไหมคะ วันนี้นอกจากจะตื่นเต้นกับการร้องเพลงคู่ครั้งแรกในชีวิตแล้ว ยังตื้นตันและดีใจมากที่หลังกำแพงนั้นเป็นเชอรี่ ไม่คิดเลยจริงๆว่าพี่รี่จะยอมออกมาในรายการ ในรายการพี่รี่พูดให้ฟังว่า ทีมงานติดต่อไปหลายครั้งมาก แต่ก็ไม่ยอมมาเลย เพราะกลัวการออกรายการมาก แต่ในครั้งนี้ พอทีมงานติดต่อไปว่าอยากให้มาเป็นหลังกำแพงให้กับเราสองคน รี่ยอมรับมาทันทีด้วยเหตุผลว่ารักเราสองคนและรู้ว่าเราสองคนจะเป็นรู้สึกอบอุ่นหัวใจทำให้หัวใจฟูมากขึ้นค่ะ ซึ่งรู้จักกับรี่มาเป็นสิบปีแล้วถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เจอกันมากนัก แต่ก็รู้สึกเหมือนว่ามีอะไรที่ผูกพันเราอยู่ด้วยกันตลอด อยากให้รู้ว่ารี่มีเราสองคนคอยเป็นกำลังใจและจะคอย support รี่อยู่เสมอในทุกๆเรื่องค่ะ